นี่ผมได้เสมาหน้าแก่ปีสองสองมาให้ชมนะพี่ๆครับ สภาพนี้ผมซื้อมาแพงเลยนะแต่จริงผมไม่เคยซื้อแพงขนาดนี้ แต่เพื่อที่จะได้ให้ พี่ๆได้ชมอันนี้หลังเกือบเรียบนะครับ ผมซื้อเอาพูดง่ายๆผมซื้อวัดมา ผมรู้ว่าเป็นหลังเรียบ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าตรงไหนหลังเรียบหลังเรียบที่เขานิยมกันมากๆหน่อยแต่สำหรับผมถ้าจมูกผมเห็นจมูกเงี้ย ผมซื้อเลยจมูกเต็มหน่อย ผมเห็นตรงนี้ อิไม่ติดของหลวงปู่ที่เขานิยมกัน นี่ อิบนตอเต่านี่ครับอิไม่ติด สีมาหน้าแก่นะ อิตรงตอเต่านี่ครับเนี่ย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  ข้างบนตอเต่าเนี่ยอิไม่ติดไม่ติดพื้น พื้นที่หลวงปู่นั่ง แล้วก็เขาจะคิดว่าหลังเรียบหลังเรียบตรงไหน นี่หลังเรียบตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีรอยขีดข่วนรอยขรุขระ แต่อันนี้มันมีนิดหนึ่งนี่ครับนี่เห็นไหมนี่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  ถ้าที่เขานิยมที่แพงๆกันหน่อยก็คือ จะเรียบหมด แล้วก็จะมีบล็อกที่กากเยอะหน่อยเต็มนี่เลย นี่ขึ้นแล้วก็ครึ่งนี้แต่อันนี้นิดหนึ่งครับมีนิดหนึ่ง ตอนผมซื้อมาเป็นเลี่ยมไง เลี่ยมกรอบดูผมมองเห็นจมูกสวยอีไม่ติด ถ่าย ถ่ายพระเลี่ยมมันก็ดูเหมือนแบบเออดูไกลๆดูดิเมื่อหลังเรียบครับ ผมก็วัดมาเลยเพลงหน่อยกะว่าได้เอามาลงช่องให้ด้วยให้พี่ๆได้ชมด้วย อย่ามาถึงก็ไม่เป็นไรครับ สายเราเราไม่ซื้อได้ไง ได้ลงช่องด้วยได้ จะลงบ่อยๆนะครับได้ลงหลายๆคลิปหน่อยสองสองหน้าแก่นี่นานๆจะได้ซื้อนานแล้วนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อสองสองหน้าแก่เนี่ย เราก็อย่าลืมครับผมตอนนี้ผมมี ผมสมัคร ไอ ดี ไลน์ แล้วนะ อันเก่าแหละครับพี่ๆอันเก่าที่เคยทักไปก่อนหน้านี้ที่ไม่ติดเนี่ยทักไปใหม่ครับ ตัวนี้ขึ้น ไอ เห็นแล้ว M W E M W E ตามด้วยสิบสี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง M W E ตามด้วยสิบสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็เฟซบุ๊กหมีรังสรรค์ใครจะขาย แบ่งปันวัตถุมงคล ผมขอของมาถึงนะครับผมโอนตังค์ให้ถ้าตกลงกันเสร็จ ผมไม่สามารถโอนตังค์ให้พี่ๆก่อนเพราะ ลูกค้าเยอะครับ สองสองนี่ผมเคยเจอเกนะ ตอนนี้ผมรู้แล้ว ถ้าเดินซื้ออะผม ไม่โดนทุกวันนี้แต่ถ้าว่าซื้อในเฟซนี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะมันก็ต้องลุ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ นี่ขอบตัดจบกันที่ขอบตัดครับสองสอง ขอบตัดเต็ม อืม ถ้าขอบตัดขาด นั่นคือ เกทันที อันนี้แกะแท้ครับเม็ดไข่ปลายังอยู่เต็มเลยครับ สภาพสมบูรณ์หน่อยแต่มีนี่จุดเสียเนี่ย มีสีนิดหนึ่งครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ